สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะผู้ชมเนาะ วันนี้หวยปู่ตาก็ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมที่ดอนปู่ตาเนาะของพ่อจำนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขได้มาแล้วนะท่านผู้ชมตัวเลขที่คนที่กำลังติดตามหวยที่ดอนปู่ตาอยู่นะท่านผู้ชม ที่พ่อจำท่านบอกวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขด้านบนนะครับท่านผู้ชม ที่ขีดเส้นใต้ตัวสีแดงนะท่านผู้ชมเนาะ972นะท่านผู้ชมเนาะ972นะท่านผู้ชมแต่สำหรับแอดมินก็จะมาแยกย่อยออกให้นะท่านผู้ชมเพราะว่าบางคนเนาะท่านผู้ชมบางท่านก็จะซื้อตัวเลขไม่เป็นนะท่านผู้ชมหรือตัดตัวเลขไม่เป็นนั่นเองนะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยมาตัดตัวเลขให้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะมาตัดตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชม ข้างบนก็จะเป็น972นะท่านผู้ชมเนาะ9779นะท่านผู้ชม7227หรือจะเป็น9229นะครับข้างบนเนาะ ส่วนสำหรับตัวด้านล่างนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข95นะท่านผู้ชมที่ให้มานะท่านผู้ชมเนาะ9559นะท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมซื้อ6556ไปด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม แอดมินก็วิเคราะห์ตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ช่องของเราก็จะไม่ทำเหมือนช่องอื่นนะท่านผู้ชมก็จะมาคัดแยกย่อยออกให้ ท่านผู้ชมเนาะเผื่อบางคนอาจจะคิดไม่ถึงนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เลยมาจัดตัวเลขให้แบบนี้นะท่านผู้ชม สำหรับช่องของเรานะท่านผู้ชมเราก็จะวิเคราะห์แยกย่อยตัวเลขให้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับด้านบนนะท่านผู้ชม972เนาะ ก็จะคัดออกมานะท่านผู้ชมเนาะ97 79 72 27 92 29นะท่านผู้ชม ส่วนสำหรับด้านล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเลข95นะท่านผู้ชมเนาะเราก็มาซื้อกลับเป็น59นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น9กับ6ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อ65 56ไปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเรามาวิเคราะห์ ตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบแนวทางแบบของเราในแบบฉบับของเราก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขด้วยนะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขนะครับ ฝากชื่อช่องคนส่องเลขไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านด้วยนะท่านผู้ชมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะที่ช่วยกดติดตามให้ทางแอดมินนะท่านผู้ชม ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงทุกๆท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินนะท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวเลขเราจะมาดูกันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข972นะท่านผู้ชม แอดมินก็จะมา แยกให้นะท่านผู้ชมเนาะแยกตัวซื้อนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะท่านผู้ชม972นะครับท่านผู้ชม3ตัวเนาะ คัดแยกออกมาก็จะเป็น97 79 72 27 92 29นะท่านผู้ชมส่วนตัวด้านล่างที่ให้มาเป็นเลข95นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะบอกว่าให้ซื้อกลับเป็น59นะท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็น65 56ด้วยนะท่านผู้ชม ชื่นชอบกันหรือเปล่าท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่แอดมินคัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ให้ไปก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินที่คัดออกมานะท่านผู้ชม หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามมาทางช่องคนส่องเลขด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ